โดนโกงพวกไว้ใจเขาอะไรเงี้ยก็โดนเบี้ยวไปแล้วก็จะไปเปิดธุรกิจอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารมันจะเจ๊งเอานะนะตอนนี้ทำงานของตัวเองหรือบริษัทหรืออะไร
อ๋อทำส่วนตัวเองครับ
ส่วนส่วนตัวทำเกี่ยวอะไรครับ
อ๋อเป็นนักลงทุน
ลงทุน
อ่าเล่นหุ้น
อ๋อเล่นหุ้นมีกรรมกับตัวเลข <laughs> เล่นหุ้นแล้วเล่นหวยไปด้วย
<laughs> ไอ้หวยนี่ไม่ได้เล่นนะคือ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 
อ๋อเหรอ บ้างบ้าง
ไม่ใช่เหมือนคือฝันเห็นแล้วมาแทงเล่นในแทง
อ๋อนานนานยัง
ก็มันก็ถูก อ๋อนานแล้ว
จะฝันอีกเมื่อไหร่อะโทรมาบอกด้วย
ก็ <laughs>
เป็นคนมีบุญจริงๆนะ
ไม่จริงๆกรรมเขาไม่มีอะไรก็เป็นกรรมข้อสองนะครับว่าเป็นกรรมข้อสองในในอดีตชาติซึ่งว่าเป็นกรรมที่แบบว่าแต่มันเกิดขึ้นครั้งเดียวในอดีตชาติไม่ใช่ว่าโกงแล้วโกงอีกเกิดแต่มันโกงครั้งเดียวแต่มันติดมามาติดมาในเรื่องของการที่เคยเป็นผู้รับเหมาเป็นเจ้าของงานมาก่อนแล้วก็ไม่ถ้าเกิดทางแก้กรรมก็อยากจะ
แล้วแล้ว
เอ่อกรรมมาจากการสร้างใช่ไหมครับแล้วทางแก้กรรมในชาตินี้ไม่ต้องไปทำบุญอะไรแต่ว่าให้เน้น เอ่อให้เน้นเอ่อไม่ต้องทำบุญอะไรมากมายก็ให้เน้นเกี่ยวกับการสร้างสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างหลังคาถวายเงินไป
โอ้ ไปไปบ่อยเลยอะฮะ
นั่นนะครับดีแล้ว
<laughs>
ถ้ามันก็ขึ้นมาแต่ภาพหลังคาภาพโบสถ์ภาพอะไรทั้งนั้นนะก็อยากจะให้ทำทางนี้นิดนึงเพราะว่ามันจะส่งผลกรรมในเรื่องของเงินบ้าง
อ๋อ อ๋อเอ้ยเอ้ยผมถามนิดนึงว่าในร่างเนี่ยเอ่อมีองค์คุ้มไหม
นะ องค์คุ้มครองอาจต้องดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
บอกเพราะที่ที่ถามเคยโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนกระเด็นแต่ไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้มีครับมีครับ สักครู่นะอาหารหน้ามาก่อน จะจะเป็นองค์ของพระมหากษัตริย์ไทยมากกว่า จะไหว้ถ้าจะไหว้ก็ไหว้พระเจ้าตากพระนเรศวรเพราะเห็นเป็นคนขี่ม้า แนวแนวผู้ชายแนวบูบูเอาแบบพระเออรัชกาลที่ห้าอ่าอ่าอย่างนี้ก็ได้แนวกษัตริย์เห็นเป็นผู้ชายเรานั่งบัลลังก์นั่งม้านั่งอะไร ก็
เพราะเพราะที่ที่ถามเคยเคยโดนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ชนเนี่ยกระเด็นไปแต่ว่าลุกขึ้นมาไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ตายคือไม่เป็นไรลุกขึ้นมาอ๋อลุกขึ้นมาเลย
เขาเรียกว่ามีมีอยู่เพราะว่ามองไปจะเห็นเหมือนแต่เราดูหน้าท่านไม่ออกท่านไม่ยอมเปิดเผยว่าเป็นใคร
ค่ะ
ผมก็เลยกว้างๆแล้วกันว่าน่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ไทยอดีต ซึ่งนั่งนั่งนั่งแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็เป็นขี่ม้าหรืออาจจะสององค์ก็ไม่ทราบแต่ว่าเอ่อถ้ายังไงถ้าที่บ้านมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปถอไปไหว้ตามอนุสาวรีย์ต่างๆให้มันแดดร้อนเอาไหว้ที่บ้านเราก็ได้มีบ้างหรือเปล่า
ระลึกถึงท่านก็ได้
มีองค์ไหนอยู่บ้างหรือเปล่า
มีพระบรมฉายาลักษณ์ก็ได้
มีมีทุกองค์
เครื่องอยู่
อ๋อ
เออ
ก็นั่นนะครับก็มีทุกองค์ก็ไหว้ทุกองค์แต่ว่าถ้าถ้าจะยังไงถ้าเป็นองค์พระมหากษัตริย์ให้เน้นดอกไม้ดอกมะลิไปบูชาที่ตักท่านนั่นเลย
แต่แต่ถ้าถ้าถ้านับ อ๋อถ้าถ้านับถือก็จริงๆสมเด็จเตี่ยเสด็จเตี่ย
ใครอ่ะรัชกาลที่ห้า
อ่ากรมกรมหลวงชุมพรรูปเสด็จห้า
อ๋อ อ๋ออาจจะคนนั้นก็ได้คือผมไม่ได้รู้ไม่รู้จักหน้าท่าน
อ่า เพราะว่า เอ่อตอนเราไปเรียนเนี่ยเราอธิษฐานปุ๊บ
อืม
เอ่อก็เลยเข้าไปเรียนใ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 นวังเก่าวังอาภอาภพร
อ๋อครับ
เอ่อก็เลยรับไปเรียนเนี่ยฮะ
ก็อันนี้เราก็เป็นองค์ของผู้ชายคุ้มครองซึ่งดูไปแล้วไม่ใช่เทพแต่เป็นแนวแบบอย่างเงี้ย
พระมหากษัตริย์
เป็นแนวพระมหากษัตริย์หรือไม่ก็เสด็จเตี่ยที่ที่อยู่ใน รั้วในวังก็จะประมาณนั้นที่คุ้มครองดูแลอยู่แต่กรรมของพี่ไม่มีอะไรนะก็เน้นบริจาคทรัพย์บ่อยๆที่ทำมาทุกอย่างดีแล้วมันก็เลยไม่ได้เกิดสักทีไง
ค่ะ ค่ะ ไม่แล้วมันคือมันเกี่ยวโยงกันตรงไหนรู้ไหมคะตรงที่พอพี่บอกว่าเออที่อาจารย์แบงค์พูดพูดก่อนที่จะทราบว่าเออพี่เนี่ย เล่นแบบคือเหมือนแบบเล่นหวยมีคนมาบอกตรงๆคือมันถูกแน่ๆแล้วยังมีคนมาทักให้กลับอย่างเงี้ย
มันก็จะชวด
คือมันตรงกับที่อาจารย์แบงค์บอกในอดีตชาติว่าเมื่อก่อนเคยเหมือนกับรับเหมาก่อสร้างรับเงินมาแล้วแต่ทำให้บ้านให้เขาไม่เสร็จทำงานให้เขาไม่เสร็จ ก็นี่ไงคะมันก็เลยส่งผลในชาตินี้ว่าพี่ได้มาแล้วถูกมาเลขตรงๆอ่ะแต่ก็ยังมีคนมาทักอ่ะเออ
มัน มันต้องคิด มันต้องคิดตาม
ล่าสุดที่ไปไปไหว้พระเกจิเนี่ยนะทำบุญไปดูแบงค์เนี่ย เบอร์เลขสามตัวปุ๊บเนี่ยนะ เออเราหาซื้อไม่เจอแต่มันออกตรงๆเป๊ะเลย
อืม
เนี่ยค่ะเออ
เอออันนี้เวลาทำบุญอะไรให้ระบุเป็นศีลข้อที่สองนะครับก็มีแค่นี้เอง
สิ่งข้อที่สอง
ก็ข้าพเจ้าขอทำบุญให้กับศีลอทินนาทานาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ
ที่เคยมีมา
เท่านั้นเองอืมอ่าเอาขึ้นไปครับ
ขอบคุณครับหยิบพระไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับอ่าหยิบให้เลยแล้วกัน
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
อ่าเหรอ
พี่เขาบ่นงุบงิบงุบงิบเลย
อ่า อืม
เชิญค่ะ
อ่าเชิญนั่งครับ
มาจากไหนคะ
จากรามอินทราค่ะ
มาจากรามอินทรามาด้วยกันนะ
คนไหนอ๋ออ่าเป็นแม่ลูกกัน
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกัน
อ่ะ อ๋ออ๋อเป็นพี่เป็นพี่สาวเขาเหรอ
เป็นพี่น้องกัน
อ่าขยำชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อนิพานิชถิ่นทัพไทยค่ะ นิพานิช
เอาชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อ
เช่นชื่อหมวยค่ะ
ชื่อหมวยอ่า เอาอ่ามาให้ผม
คุณหมวยขยำแน่นมากอ่ะเหมือนมีความแค้นอะไรมาสักอย่าง
อายุอายุเท่าไหร่
อายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดสี่แปด
ขอดูกรรมคุณหมวย นี่ต้องเน้นบวชเนนนะเนี่ยถึงจะดีถ้าลูกหลานที่ไหนบวชเพราะว่าผ้าผ้าเหลืองมันขึ้นก่อนบวชพระบวชพระบวชเนนน่ะ
ไม่ได้ให้พี่ไปบวชนะคะแต่หมายถึงว่าไปทำบุญ
อ่า
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพกรรมเป็นภาพบุญอ่าลูกหลานผู้ชายถ้ามีก็ให้เขาบวชถ้าไม่มีก็บวชลูกชาวบ้านเขาอย่างนั้นอ่ะอ่าก็ให้ให้เป็นบวชพระบวชเนนบวชอะไรขึ้นมาเป็นผ้าเหลืองผ้าเหลืองแล้วในอนาคตของเขาก็ต้องเกี่ยวพันกับศาสนาอีกถึงตอนนี้ยังไม่อยากนะแต่มันก็ต้องต้องมีอะไรมาลากกูคืออะไรเงี้ยต้องต้องจากไม่เคยทำบุญก็ต้องมีคนชวนไปจัง
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
เป็นอย่างนั้นไหมคะ
ค่ะชวนที่บ้านก็มีชวนน้อง
อย่างนั้นเนี่ย เออแล้วจากที่ไม่เคยใฝ่ก็จะต้องมีคนมาดึงให้เราใฝ่ไปให้ได้จากที่ไม่เคยเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมจะเชื่อแต่ตัวกูอย่างเดียวก็จะกลายเป็นคนที่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมไปโดยปริยายเพราะว่าชีวิตพี่มันผ่านอะไรมาเยอะ
ค่ะ
เจ็บมาเยอะ <laughs> ผ่านมาเยอะถ้าถามถึงว่ามันเป็นกรรมกับคนหมู่มากในอดีตชาติเออแต่จริงๆไม่อยากจะให้สนใจในอดีตชาติมากหรอกเพราะว่าเห็นชาตินี้พี่เขาเป็นคนดีแต่เขาจะร้ายเพราะคนอื่น
อืม อ่า
เพราะว่าเออไม่เดี๋ยวเขามันจะงงนะคือเขาเป็นคนดีแต่ว่า
พี่เป็นคนดี
จะตะบะแตกเพราะคนอื่นทำ
อ่าจะมีคนมาแบบนู่นนี่นู่นจะพี่แบบ
เออ
เป็นนางมารออกมาเองอะไรอย่างนี้แต่ปกติไม่ใช่นะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นคนจิตใจดี ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกับเออไม่ได้มีไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครแต่ว่ามักจะมีแบบ อะไรเข้ามาทำให้เราแบบ จากที่ดีๆกลายเป็นนางมารร้ายไปเลยอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถามถึงกรรมเห็นอะไรไหมก็ไม่ค่อยเห็นนะอาจเป็นเพราะว่ากรรมอาจจะเคยมีก็หมดแล้วก็ได้แต่ว่ามีเรื่องที่อยากจะฝากบอกว่าเวลาทำบุญอะไรก็ทำบุญได้สารพัดโดยเฉพาะบุญของการบวชถ้าตัวเองได้บวชในมั่นไปก็จะโอเคมาก
อ๋อ อ๋อ หมดแล้ว อ๋อ เคยบวชมาแล้วบวชชี
นะครับ บวชอะไรบวชชีนานนะยัง
ชี
โกนหัวเลยไหม
ก็ บวชสองบวชเดือนหนึ่ง
โกนหัวเลยเหรอ
สองสองอาทิตย์นั่งสามอาทิตย์นะ
ชีพราหมณ์หรือโกนหัว
ชีพราหมณ์
อ๋อตกใจนึกว่าโกนหัวเห็นผมสั้นๆอ๋อเห็นไหม
<laughs> ชวนลูกบวชด้วยลูกชีพราหมณ์เหมือนกัน
เออ
ลูกสาวมีลูกสาว
ลูก
มีลูกสาว
ไม่มีผู้ชายให้บวชเนาะเออเสียดาย
ไม่มีเลย
มันก็เลยขึ้นมาว่าอยากจะให้บวชที่มันเป็นผ้าเหลืองจริงๆผ้าขาวก็ได้หรืออะไรก็ที่แบบว่าลูกชาวบ้านหรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมบวชแล้วไม่ทันแล้วนะศึกมาแล้ว
อื ม อ๋อ พอ อ๋อ อ๋อ
นะหรือร่วมร่วมกับเขาอ่า
ไม่ไม่มีกรรมว่าทำใครอะไรป่ะคะไม่มี
เอ่ออาจจะหลังไมค์ก็ได้ <laughs> จะหลังไมค์ก็ได้แต่ว่าจริงๆกรรมมันมาจากส่วนใหญ่จะมาจากปาณาติบาตที่ว่าเคยเคยทำกับคนเอาไว้เยอะไม่ใช่คนเดียว
อืม
ก็เป็นคำของคนหมู่มากในอดีตชาติทำให้ชาตินี้ต้องต้องเหมือนทำคุณคนกับคนไม่ขึ้นนะซึ่งซึ่งอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปคือคือกรรมของพี่มันก็เฉยๆอ่ะมันมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้ ลดผลจนทะยานเหมือนใครเขาแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นชีวิตที่ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าบั้นปลายถ้ามองต่อไปก็ เออ แต่มันจะเสียตรงบั้นปลายเนี่ยสิคือมันจะเป็นปวดขาปวดเข่าปวดอะไรไม่รู้ทำไมมัน
อืม
เริ่มมีอาการบ้างหรือยังคะมีแล้วเนาะ
มันมันเห็นเป็นภาพของถ้าถ้าจะเตือนนะครับ คือมันเห็นว่าพี่นี่ถึงขนาดต้องใช้ไม้เท้าได้เลยเนี่ย
เหรอ
ในอนาคตต่อไปอันนี้อันนี้ไม่ได้แช่งแต่ว่าเราเห็นเราเห็นขึ้นมาเฉยๆหรือไม่ก็ผ่าแต่ไม่ใช่ไม้เท้าตลอดไปอาจจะแบบเดือนหนึ่งสองเดือนก็คือพักฟื้นให้มันมันมีโอกาสเกิดขึ้นเรื่องของกระดูกเรื่องของอะไร
กระดูกอ๋อ
เพราะว่าอดีตชาติคงจะเคยไปเตะไปกระทืบใครเข้ามานะ
ตายแล้วงานเข้าเลย
เอาก็คือที่บอกว่าเป็นกรรมของคนหมู่มากถ้าเกิดเคราะห์กรรมมันจะมาทางขาด้วยนะ
อ๋อ
ระวังนะพี่ตุ๊กตาตอนแก่จะปวดขานะ นะ
เดี๋ยว ไปก่อนแก่ดีกว่าค่ะ <laughs> จะได้ไม่ปวด
อ่า ถ้าถ้าเกิดจะทำบุญอะไรก็บอกว่าข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ไม่ว่าจะบุญอะไรก็แล้วแต่ให้กับคนหมู่มากทุกเพศทุกวัยเพราะมันไม่ใช่คนเดียวคือทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งคนแก่ผู้หญิงผู้ชายให้บอกไปหมดเลยสวดมนต์บทไหนก็ได้นะนั่งสมาธิบ้างตามอัตอัตยาศัยของตัวเราเองว่าจะนั่งมากนั่งน้อยเข่งมากเข่งน้อยแล้วแต่ของพี่ถึงจะไม่ใฝ่ก็ต้องมีคนมาชวนบ่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม ดีแล้วใช่
อืมนะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
พาหมอมาก อยู่เข้าเข้าถูกทางแล้วใช่ไหมคะเข้าถูกทางค่ะค่ะ
เออ ถูกแล้วถูกแล้วแต่ว่าเราจะไปบ่นเพราะคนอื่นทำให้เราบ่นไงจริงๆพี่จะเป็นคนที่ไม่ได้บ่นอะไรหรอกต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันจะไปแบบ
อ๋อ
ไปไปแวดแวดแวด คือจะไปปากเสียเพราะคนอื่นมาด่าเราก่อน
อ๋อ
เออเท่านั้นเอง นะ
อ๋อ
เป็นเหมือนคนเสื้อดำอีกแล้ว
ดีนะไม่เสื้อแดงกับเสื้อเหลืองเสื้อดำ
โอเค มีอันนี้
ไม่มี
อันนี้ยังไม่เห็นนะยัง
ไม่
ยังไม่เห็นโชค
ไม่เห็น เออยังไม่เห็น
โชคดีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ
ยังไม่เห็นครับ
ขอบคุณพี่มากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าใครที่จะให้อาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมขยำกระดาษให้เดี๋ยวเชิญบนเวทีเลยตอนนี้พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
อ่า
กลับมาแล้วค่ะ <laughs> มาอยู่กับอาจารย์แบงค์นะคะกำลังถกเถียงกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมดีๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราหลายคนแบบว่าเอ๊ะจะไปเลือกตั้งพรุ่งนี้เราอยากให้ไปเลือกตั้งกันนะคะแต่ถ้าเกิด่ว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านทางช่อง
ใช
S Channel เนี่ยวันพรุ่งนี้อาจารย์แบงค์เนี่ยนะคะจะมีกิจกรรมนะคะบรรยายธรรมแล้วก็สเก็ตกรรม
ใช
แล้วก็ให้แง่คิดดีๆด้วยที่ห้อง
่
Meeting Room คุณสามารถมาได้ สิบโมงเช้านะคะยังไงอยากให้มากันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดรวมไปถึงคุณผู้ชมที่เดินจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งอยู่ที่งานสหกรุ๊ปแฟร์พรุ่งนี้ก็มามาช็อปแล้วก็มาเจออาจารย์แบงค์ตอนเช้ามาสเก็ตกรรมก่อนบ่ายๆจะได้ช็อปได้อย่างสบายใจ
อืม ครับ
นะคะอ่าตอนนี้มี
อืม
พี่พี่อังนะคะพี่อังจะให้อาจารย์แบงค์ช่วยสเก็ตกรรมให้พี่อังเต็มขยำแล้วค่ะ
อ่า อายุเท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบห้าสิบสามนะคะ
อ่ะขยำเป็นก้อนยับยับ เอาวางเออมันนี้ก็ได้ครับ พี่อะพี่อะไรนะ
พี่อังค่ะ
อัง
พี่อัง
ครับ
อังอังอังนะคะ
เด็กจะชอบล้อแบบ
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะอ่ะ ขอดูกรรม ไม่ต้องไม่ต้องหลับตานะครับเดี๋ยวผมหลับตาคนเดียว ขอดูกรรมอดีตชาติกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวร
พี่อังอยากถามไหมคะหรือว่าอยากให้อาจารย์แบงค์บอกมา
อยากให้บอกไปเลยค่ะ
อยากให้บอกเนาะ
มันเห็นวิญญาณคนหนึ่ง เป็น จะบอกว่าเหมือนเขาเหมือนอยู่ที่ศีรษะของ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 พี่
เป็นรายแรกนะคะ
อยู่เป็นเงาดำๆแต่ว่าเป็นเงาของคนแน่นอนนะเหมือนขี่คอเหมือน
ที่เห็นวิญญาณอยู่บนศีรษะเนี่ย ข้างไหนคะ
มี ทั้ง <laughs> ไม่ไม่ใช่ค่ะคือรวมหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดระวังโรคระวังภัยก็มาทางหัวทางสมองบ้านหมุนโอ้ยเป็นลมเอ่อเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกมันเหมือนแช่งเลยนะแต่ไม่ได้แช่งคือหวังดีต้องให้ระวังพวกนี้นะครับถ้าเกิดมีอาการมาเมื่อใดก็ต้องรีบไปหาหมอตรวจ
อ๋อ
เป็นบ่อยเลยค่ะเป็นเป็นโรคหัวหมุนนะคะบ้านหมุนนะคะ
อย่าชะล่าใจ
เป็นโรคบ้านหมุนเหมือนที่อาจารย์แบงค์บอกเลยเหรอคะ นั่นไง
มันมันเป็นวิญญาณเดี๋ยว
มาเป็นได้ไม่กี่เดือน
เพิ่งมาเป็นกี่วัน
ไม่ไม่ ไม่ถึงหกเดือนมั้ง
เป็นได้ไม่ถึงหกเดือนค่ะอาจารย์แบงค์
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่หน้าม้าผมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หน้าม้าค่ะเพราะว่ามีคนมาอาละวาดไปแล้วตอนต้นค่ะ
อืม ไม่ใช่ละเอออ้าวมาสงสัยจะใช่อะไรเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> นั่งยิ้มกันอยู่เลย
ไม่ใช่อ่าเนี่ยเป็นเป็นอ่าไม่เห็นเนาะมันเป็น
จริง
มัน
ไม่ทราบกล้องกล้องกล้องนี้เนาะ
มันมองจะไม่เห็น เนี่ยมันจะ
ๆปกติเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วตอนนี้อะเริ่มเชื่อบ้างเริ่มเชื่อบ้าง
ก็ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเป็นไม่ต้องกลัวเป็นนะ
<laughs> หรือว่าก็ก็ยิ่งจะไม่เชื่อก็ไปใหญ่
ไม่หรอกเพราะว่าอาจารย์แบงค์เนี่ยทักตรงคือต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาเนี่ย ให้ให้โอกาสอาจารย์แบงค์ได้พูดก่อนก่อนที่จะเถียง เนื่องจากว่าต้องฟังก่อนว่าเอ้ยไม่ตรงเขาพูดอดีตชาติพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์แบงค์ก็จะโยงมาว่ามันส่งผลในชาตินี้ว่าคุณอาจจะอย่างนี้อย่างนี้เหมือนที่อาจารย์แบงค์เห็นของพี่เขาแล้วก็บอกว่ามันส่งผลว่าเนี่ยเขาเห็นวิญญาณ บางคนถ้าอาจารย์แบงค์ไม่เห็นอดีตชาติก็จะไม่พูดแต่จะพูดณปัจจุบันเหมือนพี่พี่อังเนี่ยอาจารย์แบงค์บอกเห็นวิญญาณอยู่บนหัวระวังอาจจะเป็นโรคแบบบ้านหมุนซึ่งพี่เขาก็เป็นจริงๆคือต้องให้เวลาอาจารย์แบงค์ถ้าเกิดว่าคนไหนขึ้นมาอยากลองของเนี่ย
อ่าอ่า กินยาอยู่
อาจารย์แบงค์ก็จะไม่ดูให้นะคะ
แล้วหมอบอกเป็นโรคอะไรครับ
บ้านหมุน <laughs> เขาเขาเรียกเป็นชื่อโรคบ้านหมุนนะคะ
หมอบอกเป็นโรคบ้านหมุนอ๋อเป็นชื่อโรคเลยเหรอ
บ้านหมุน
อ๋อ เหมือน
เขาเรียกอะไรอ่ะ
สนามเด็กเล่นเลย
ต้อง แต่กินยาแล้วก็หายกินยาภายในอาทิตย์หนึ่งก็หายต้องกินยาติดต่อ
<laughs> บ้าน ก็ ความดันอย่างเงี้ย
ต้องกินยาตลอด
ไม่ใช่อาทิตย์เดียว
อ่า
ถ้าหายก็เลิกกิน
เริ่มหายแล้ว ตกลงหายยัง
ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นนะ
แต่ตอนนี้ผมยังเจอวิญญาณอยู่เขาอย่าชะล่าใจไปว่าตัวเองหายขาดอันนี้เราไม่ได้แช่งพี่
ไม่ไม่หายขาด
คือเราบอกว่าวิญญาณคนนี้เป็นวิญญาณไม่ใช่วิญญาณเด็กนะครับคือเป็นวิญญาณคนผู้โตโต
อืม
คือแบบว่าอาจจะเป็นทาสเป็นเชลยเป็นเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ คือบางทีวิญญาณไม่ได้บอกผมว่าเป็นอดีตชาติยังไงยังไงแต่วิญญาณมาเกาะอยู่บนหัวเงี้ยแต่เขาไม่ได้บอกเปิดเผยภาพอดีตชาติจะสังเกตว่าบางคนผมก็ไม่บอกว่ามีวิญญาณตามแต่เล่าอดีตชาติถ้าเกิดใครแค่เล่าอดีตชาติก็ไม่มีวิญญาณตามแต่เป็นเป็นกรรมที่ตามมา
ค่ะ เขาต้องการอะไรคะอาจารย์แบงค์
ต้อง ถ้าเจอเป็นแรงๆคือต้องต้อง
ถามเขาหน่อยได้ไหมคะทำต้องการอะไรจากพี่อัง
คือแบบเขาต้องเขาต้องการชีวิตเลยอ่ะ
ฮะ
ก็คือจะให้มันแบบ คือเพราะเราไปฆ่าเขาไว้ในอดีตชาติเขาต้องมาเอาชีวิตของเราไปแต่ว่าถ้ามันจะมีวิธีการที่ทำให้ไม่ไม่เอาชีวิตไปได้ไหมอะไรเงี้ยให้แค่ป่วยเฉยๆแต่ก็คือเราต้องอุทิศบุญให้บ่อยๆแค่สังสังฆทานไม่พอแล้วต้องสวดมนต์ไหว้พระพระคาถาอะไรก็ได้ใส่ไปชินบัญชรยอดพระกันไตรปิฎกธรรมจักรแล้วแต่หมุนเวียนสลับกันไปวันนี้ชินบัญชรพรุ่งนี้
ปกติเป็นคนไม่สวดมนต์
ยอดพระกัน
ปกติเป็นคนไม่สวดมนต์จะต้องมาสวดมนต์นี่พี่เขาบอกคิดหนักอ่ะ
วันต่อมาธรรมจักร อืม บทไหนก็ได้วันเว้นวันก็ได้แต่ว่าคือต้องเพิ่มเพราะว่าเราสังฆทานเราตักบาตรไม่พอเพราะว่าวิญญาณแค้นมากนั่งสมาธิได้ไหมก็
เคยนั่งไหมคะ
ไม่เคย
คือมันต้องเพิ่มไงมันต้องเพิ่มไงก็คือต้อง
ทำไม่ได้ อ่ะ
ทำไมถึงทำไม่ได้อะพี่อัง
วันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้เหมือนนั่งหลับตาเล่นเราอย่าไปคิดว่าเรานั่งสมาธิเราต้องคิดว่านั่งหลับตาเล่นหน้าพระพุทธรูปอ่ะแล้วมันจะไม่เครียดอย่าไปคิดว่านั่งสมาธินั่งคิดว่าฉันนั่งพักสายตาแล้วกันอ่ะจริงๆนะนั่งพักสายตาก็เป็นสมาธิ
ไม่รู้ นั่ง นั่ง นั่งแล้วต้องท่องอะไรหรือเปล่าคะ
ถ้าถ้าเกิดบางคนไปคิดว่าตัวเองนั่งสมาธิแล้วมันจะแอนตี้มันจะอะไร
อาจารย์แบงค์แนะนำการนั่งสมาธิหน่อยต้องท่องยังไงไหม
นั่งสมาธิก็จริงๆแล้วสวดมนต์ก่อนแล้วนั่งสมาธินะครับหรือถ้าเกิดสวดมนต์ไม่เป็นก็นั่งเลยแต่อาบน้ำปะแป้งเรียบร้อยถ้าเกิดเป็นตอนคืนถ้าเป็นตอนคืนควรจะให้มันแบบใจสงบแล้วร่มเย็นแล้วแล้วก็มานั่งห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีเพิ่มเอาเป็นเดือนเป็นอะไรก็เพิ่มเอาเป็นหนึ่งชั่วโมงเป็นแต่ระหว่างที่นั่งก็พุทโธไปหรือถ้าไม่ใช่พุทโธก็อาจจะเป็นบทอะไรก็เข้าออกพองยุบแล้วข้าอธิษฐานไปว่าข้าพเจ้าได้รับผลกรรมนี้แล้วในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บให้ท่องไปในใจไม่ต้องจดไปนะครับให้ขอโทษขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรว่าข้าพเจ้าไม่รู้ว่าท่านเป็นใครแต่ข้าพเจ้าไม่รู้จริงๆในชาติที่แล้วข้าพเจ้าจำไม่ได้บอกไปในใจไม่ต้องพูดออกเสียงนะครับ
นั่ง อ๋อ
แต่สวดมนต์เนี่ยสวดออกเสียงแต่ตอนอธิษฐานไปในใจแค่บอกว่าข้าพเจ้ารับรู้ถึงผลกรรมนั้นแล้วอย่าเอาชีวิตของข้าพเจ้าไปเลยข้าพเจ้าก็ยังมีภาระมีอยากให้มีชีวิตให้ข้าพเจ้าต่อบุญทำบุญบารมีต่อไปอย่าเพิ่งทำให้ข้าพเจ้าเป็นอะไรให้บอกไปเพราะว่า